อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี อดีตทหารต่างชาติได้เดินเท้า 320 กิโลเมตร หาเงินช่วยเหลือทหารผ่านศึก อดีตทหารผ่านศึก2นาย ชื่อนายแกรี่แกรน อายุ 54 ปี และนายริชาร์ด สเตซี่ อายุ 48 ปี เป็นชาวอังกฤษ ทำกิจกรรม เดินการกุศล ที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อรำลึกถึงเส้นทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งถูกสร้างโดยเชลยศึกทหารสัมพันธมิตร จำนวนกว่า 60,000 นาย ต้องประสบกับความยากลำบากในช่วงที่ถูกกองกำลังทหารญี่ปุ่นใช้งาน และถูกทรมานอย่างแสนสาหัสเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2 และระดมทุนบริจาคให้กับ2กองทุนคือ กองทุน Royal British Legion และกองทุน Brave Heart ซึ่งเงินจำนวนนี้เน้นให้กับทหารผ่านศึกที่พิการทางสมอง เงินที่ได้รับบริจาคทั้งหมดจะแบ่งให้กองทุนทหารผ่านศึกของไทยครึ่งหนึ่ง ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพร ในยามสงครามนั้น ไม่ใช่เพียงร่างกายของทหารเท่านั้นที่บอบช้ำ จิตใจก็ไม่ต่างกัน การช่วยเหลือคนที่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจนั้น ย่อมทำให้เขามีแรงที่จะสู้ในวันต่อไป เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
นางสาวนันทิยาสุยะ และนางศศิธรสุยะ มีจิตศรัทธาบริจาคจำนวน 1 กองทุน 1,000 บาท โครงการรัก WBTV ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ WBTV จอดำ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2557
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134